สวัสดีครับ วันนี้พามา ดูแปลง สองไร่ หนึ่งงาน สาม ตารางวานะครับ แปลงนี้อยู่ในชุมชนบ้านม่วงนะครับ มีไฟฟ้าด้วยนะครับ ไฟฟ้าก็อยู่ตามแนวเส้นเหลืองนี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าเขตที่ดินนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ตัวที่ดินนะครับ อยู่ที่บ้านม่วง ตำบลน้ำโจ้ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนะครับ ก็ อยู่ใกล้ๆชุมชนนะครับ ออกมาจากชุมชนประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ถึงที่ดินแล้วนะครับ มีไฟฟ้านะครับ สีฟ้านะครับคือเส้นลำเหมืองนะครับ ลำเหมืองติดกับที่ดินนะครับ สีส้มก็คือแนวถนนนะฮะที่เข้าไปถึงที่ดิน เราจะเห็นว่ามีน้ำเต็มเลยนะครับ เพราะว่า นาเนี่ยได้น้ำมาจาก เขื่อนกิ่วลมนะครับ ก็ ทดน้ำเข้ามาตามลำคลอง แล้วก็ ยกระดับน้ำเข้ามาตามลำเหมืองเข้ามาจ่ายให้ที่ดินนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู แนวนะครับ ว่าไฟฟ้านี่มายังไงนะครับ ที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟฟ้านะครับ ก็จะมาตามแนวเส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีส้มนี่ก็เป็นถนนลูกรังนะครับ เข้าไปถึงที่ดิน สีฟ้านะครับลำเหมืองก็ติดกับที่ดินด้วยนะครับ ปีนี้น้ำในสระที่เต็มเลยนะครับ ทางด้านขวามือของภาพนี้ก็ เป็น หมู่บ้านนะครับ เป็นบ้านคนนะครับ แล้วก็ ถัดออกไปอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นวัดบ้านม่วงนะครับ ตัววัดวัด บ้านม่วงนะครับ ไม่มีเมรุนะครับ ไม่มีงานขาวดำอะไรในวัดนะฮะ เเป็นวัดสำหรับ ปฏิบัติธรรมนะครับ ปฏิบัติกิจของสงฆ์อย่างเดียวประมาณอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ หมุนมาหน่อยนึงนะครับ ให้เห็นวิวภูเขาสวยๆนะครับ ด้านหลังนู่นเห็นเมฆเห็นภูเขานู่นนะ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ ก็ มีเมฆเป็นชั้นๆเลยนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นอีกมุมนึงนะครับ ด้านหน้าตรงต้นตาลนะครับ ก็เป็นถนนที่เข้ามาถึงที่ดินนะครับ ถนนนี้เป็นถนนเลาะตามลำเหมืองสาธารณะนะครับ ก็กรมที่ดินก็ตีเป็นถนนสาธารณะไปแล้วล่ะนะครับ ระบุในโฉนดเลยนะครับ มีเถียงนาน้อยอยู่นะครับ เถียงนาน้อยนี่ก็ พร้อมใช้ประโยชน์ได้นะครับถ้าหากว่า เจ้าของใหม่ท่านใดยังไม่ชอบตำแหน่งนะครับผมแนะนำว่าย้ายไปอยู่ใกล้ๆถนนดีกว่า อันนี้อยู่ไกลไปหน่อยหนึ่งกว่าจะ เดินตามคันนามาถึงเถียงนาน้อยได้นี่ก็ ทุลักทุเลอยู่นะ โอเค นี่ก็เห็นบรรยากาศนะครับ เห็นนาข้าวนะครับ ไม่นึกว่าจะได้กินข้าวนะครับ พอแต่พอได้ฝนมาแล้วเนี่ยข้าวปรากฏว่าข้าวงามขึ้นมาอยู่นะครับ ดูแต่กอดีอยู่นะฮะ ทางเหนือนี่เขาใส่ข้าวพันธุ์ที่มันไม่ค่อยสูงนะฮะ เขาไม่ชอบให้ข้าวล้ม เขากลัวข้าวล้ม อันนี้ก็ตรงถนนที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ ที่มีต้นมะพร้าวอยู่นะครับ ก็มีไฟฟ้าเข้ามาถึงนะฮะ มีความเฉยแฉะหน่อยนึงหน้าฝน นี่ก็นาคนอื่นรอบๆนะครับ รอบๆแปลง ก็อยู่ใกล้ๆชุมชนนี่เอง ไม่ไกลจากลำปางนะครับไม่ไกลจากแยกบ้านฟ่อนนะครับ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็มาถึงที่ดินแล้ว อันนี้บรรยากาศตอน นั่นแหละหน้าแล้งนะครับก็ไม่แล้งนะเดือนกรกฎา ก็ข้าวเริ่มงอกออกมาแล้วล่ะแต่ว่า ปีนี้เอลนิโยเอ๊ะปีนี้ลานินญานะครับน้ำก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนนั้นก็แรงๆแต่ว่าพอ น้ำในเขื่อนปล่อยออกมานี่ก็เริ่มมีน้ำกันนะครับก็ทำให้ข้าวเนี่ย งามอยู่นะครับอันนี้ก็เห็นข้าวงามๆหลายๆมุมของที่ดินนะครับ ต่อไปดูโฉนดหน่อยนึงนะครับก็หน้าตาโฉนดก็จะประมาณนี้นะครับก็อันนี้ด้านหลังนะครับก็มีสลักถนนสาธารณะเอาไว้อยู่นะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับยินดีให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ